สวัสดีค่ะ ทิปเองนะคะมาจากสวนทีน้ำมะนาวค่ะ วันนี้ทิปก็จะพาทุกคนไปดูสินค้าตัวใหม่ที่จะเปิดตัวในเร็วๆนี้นั้นนะคะ ก็คือมูลไส้เดือนเองค่ะ ส่วนวิธีมีวิธีการทำยังไง แล้วก็มีประโยชน์อย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณลุงล่าแล้วนะคะ ซึ่งคุณลุงล่าเป็นคนทำมูลไส้เดือนให้กับทีน้ำมะนาวเองค่ะ ซึ่งมีวิธีการทำยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ
ครับ
คุณลุงคะวิธีการทำมูลไส้เดือนนี้มีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ครับผมอันดับแรกนะครับเราจะต้องเตรียม มูลโคนะครับซึ่งเราไปติดต่อที่ฟาร์มโคนมละแวกนี้นะครับซึ่งเราต้องเลือก ฟาร์มที่เขาเลี้ยงโคของเขาแบบเป็นแบบอินทรีย์นะครับเพราะเขาจะต้อง ใช้ฟางใช้หญ้าแล้วก็ใช้ ต้นข้าวโพดเลี้ยงซึ่งเราจะ ไม่เอา มูลไส้เดือนมูลโคจาก ฟาร์มที่เขา ใช้พวกเคมีนะครับซึ่งมันจะเป็นอันตรายตกค้างสำหรับมูลไส้เดือนได้นะครับ
แล้วคุณลุงคะแล้วก็เราจะนำมูลขี้วัวค่ะ ไปทำยังไงต่อบ้างคะ
ครับผมครับเราก็ต้องเตรียมนะครับเตรียมภาชนะนะครับ สำหรับใส่มูลขี้วัวนะครับ เราต้องเตรียมภาชนะเอาไว้แล้วก็ใส่มูลขี้วัวเต็มไว้หมดแล้วก็เติมน้ำเข้าไปนะครับเติมน้ำ เราทุกๆ2 วันเราจะทำการ ใส่น้ำใหม่เพื่อไล่น้ำเก่านะครับ เติมน้ำเข้าไปไล่ความเค็ม แล้วก็ทำให้มูลขี้วัวของเราเกิดการหมักตัว เกิดการ นุ่มนะครับทำมันจากที่เป็นก้อนแข็งๆมันก็จะนุ่มแล้วเพื่อที่จะได้เป็นอาหารของไส้เดือนนะครับไส้เดือนเราจะได้กินได้ง่ายกินได้ 100% นะครับ
คุณลุงคะแล้วก็เรานำมูลขี้วัวเนี่ยค่ะ มาหมักกี่วันคะถึงจะไปเป็นอาหารไส้เดือนได้อะค่ะ
ครับขั้นต่ำก็7 วันนะครับ7 วัน ถ้ามานานกว่านั้นยิ่งดีครับเพราะจะได้ลดความเค็มแล้วก็ มูลโคของเราเนี่ยก็จะนุ่มนะครับนุ่มเหมาะสำหรับเป็นอาหารของไส้เดือนนะครับ
อ๋อ มันจะนุ่มใช่ไหม
ครับ
หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้แล้ว คุณลุงทำยังไงต่อบ้างอะคะ
ครับหลังจากนั้นเราก็ หลังจากที่ว่าเราหมักได้ที่แล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็เอาไป เตรียมลงแปลงครับ ทำเป็นแปลงให้สูง ขนาดนี้นะครับแล้วก็ ใหม่ๆมันก็จะสูงครับเพราะว่า เราทำแปลงเสร็จแล้วเราก็จะ ปล่อยไส้เดือนนะครับ ลงไปนะครับ ใหม่ๆมันก็จะ ค่อยๆกินนะครับ มันยังแล้วแต่ว่า ไส้เดือนมันก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับมันก็จะค่อยๆกินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทุกๆ2 วัน เราก็ลดน้ำมันเพื่อรักษา ความชุ่มชื้นแล้วก็ จะทำให้ ปรับนะครับปรับ ปรับอากาศปรับความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ไส้เดือนมัน มีระบบนิเวศที่คล้ายๆธรรมชาตินะครับ คือมันจะเกิดการ ระบาย ของดินของอากาศแล้วก็ไส้เดือนมันก็จะกิน มูลโคนะครับมูลวัว ซึ่งก็ หลังจากที่มันกินมันก็จะย่อยสลายมาเป็นขี้ไส้เดือนนะครับ แล้ว ขั้นตอนเราก็จะ ทำเป็นหลากหลายนะครับ อย่างเช่นกองนี้นะครับ กองนี้เป็นกองที่ว่า ตอนนี้ไส้เดือนมันกิน เป็นเรียกว่า เกือบเป็นดินแล้วนะครับเพราะว่ามัน จากมูลโคนะครับเราจะไม่เห็นเป็นสภาพมูลโคแล้วครับเราจะเห็นเป็นสภาพที่ว่า มัน เป็นขี้ไส้เดือนนะครับมันเหมือนเป็นดินนะครับเป็นดิน ครับเหมือนเป็นดินเลยนะครับ แปลงนี้เราสามารถที่จะ เอาไปร่อนได้นะครับสามารถที่เอาไปร่อนได้ ระบบการร่อนเราสามารถที่จะเอาไป ร่อนได้เลยหรือไม่ก็ มีอีกสูตรหนึ่งคือ คัดแยกไส้เดือนออก ซึ่งถ้าเราคัดแยกไส้เดือนออกมันจะทำให้ไส้เดือนไม่ช้ำครับถ้าหากว่าเราเอาไปร่อน ระบบการร่อนมันไส้เดือนมันช้ำ ก็อย่างที่ลุงล่าทำลุงล่าจะคัดไส้เดือนออกลุงล่าเตรียมแปลงก่อน อันดับแรกคือเตรียมแปลง แล้วก็มาคัดไส้เดือนออก จากแปลงที่สมบูรณ์แล้วนะครับก็เอามาปล่อยแปลงใหม่ แล้วก็ใช้ ดินมูลไส้เดือนที่มันได้ที่แล้วนะครับ เอาไป ร่อนนะครับเอาไปร่อนแยก ขี้ไส้เดือนนะครับ
คุณลุงคะแล้วแต่ละแปลงที่คุณลุงแยกไว้เป็นแปลงเป็นแปลงอย่างเงี้ยค่ะมันแตกต่างกันยังไงบ้างอะคะ
อ๋อครับขึ้นอยู่กับว่าเราปล่อยไส้เดือน ไปกินมูลโคนะครับ ซึ่งมัน เริ่มแรกนี่มันจะเป็นกองโตนะครับกองใหญ่หลังจากที่ว่าเราปล่อยมูลไส้เดือนเข้าไประยะหนึ่งมันก็ค่อยๆยุบลงไปแล้วมันคล้ายกับมันกิน
อ๋อมันกินมูลไปใช่ไหมคะ
ครับมันกินไปแล้วมันก็จะผลิต ปุ๋ยผลิตขี้ไส้เดือนนะครับ กินไปแล้วก็มันก็ ขี้ไปมาเป็นขี้ไส้เดือน
มันก็จะเล็กลงอย่างนี้
นะครับ เล็กลงเล็กลงแล้วมันก็จะยุบลงยุบลงนะครับซึ่งแต่ละกองจะ สูงต่ำจะไม่เท่ากันนะครับจะไม่เท่ากันอย่างแปลงนี้นะครับก็ ยังมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับยังมีไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าพูดถึง มันก็กินเร็วนะครับ กินแต่ว่ามันไม่สมบูรณ์นะครับมันยังเป็นก้อนอยู่ ยังเป็นก้อนขี้วัวอยู่นะครับ ซึ่งแตกต่างจาก แปลงนี้นะครับแปลงนี้ หลังจากที่ว่า สังเกตที่เราหยิบออกมาเนี่ย มันเป็นขี้ไส้เดือนเกือบหมดแล้วนะครับ สามารถที่ว่าจะ เอาไปร่อนได้นะครับแต่ว่าเราช่วงนี้ เราลดน้ำเพื่อให้รักษาความชุ่มชื้นแล้วก็ยืดระยะเวลาในการ ที่จะร่อนนะครับ
คุณลุงคะแล้วที่มันแห้งนี่คือพร้อมนำไปใช้งานเลยไหมอะคะ
อ๋อยังครับสังเกตที่เราไปดูที่แปลงเมื่อกี้นะครับ มันยังมีความชื้นมีเปียกอยู่
อ๋อ
หลังจากที่เรา เอาคัดไส้เดือนออกนะครับตัวไส้เดือนออกเราก็เอามูลไส้เดือนเนี้ยเข้ามาตากที่นี่อีกทีหนึ่งเพื่อให้มันหมาดๆพอที่จะร่อนได้นะครับ
อันนี้คือเครื่องร่อนใช่ไหมคะแล้วเครื่องร่อนเนี้ยค่ะมันมีวิธีการทำยังไงบ้างอะคะ
ครับ เครื่องร่อนนี้ก็คือ เราจะประยุกต์นะครับจากเครื่องร่อนลำไยที่มีอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะมาทำเป็นร่อนแยกขนาด มูลไส้เดือนได้นะครับ มาตรฐานของมูลไส้เดือนก็คือขนาด3มิลนะครับ3มิลที่ได้มาตรฐาน สากลนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการร่อนมูลไส้เดือนให้เป็นตัวอย่างนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาทำการร่อนแยกมูลไส้เดือนนะครับ จากมูลไส้เดือนที่มันเปียกแล้วก็เราตากให้มันแห้งแล้วเราก็จะมาเทใส่ตรงนี้นะครับ เราจะเริ่มทำการเปิดเครื่องแล้วนะครับ
เมื่อกี้เห็นคุณลุงเอามูลไส้เดือนใส่ไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะแล้วมันออกสองช่องทางเลยมันแตกต่างยังไงกันบ้างอะคะ
ครับก็คือ2ช่องนะครับ ช่องนี้คือมันไส้เดือนมันกินไม่หมดนะครับเพราะว่าสาเหตุที่กินไม่หมดคือก้อนมันใหญ่ สาเหตุที่ก้อนมันใหญ่คือหนึ่ง เราอาจจะลดน้ำ ไม่ดีพอมันก็เลยทำให้ ไอ้ขี้วัวมันเลยเป็นก้อนใหญ่ ไส้เดือนมันกินไม่หมดพอมันกินไม่หมดมันก็ มันก็จะทำการแยกตัวนะครับ แยกตัวคือ มันก็จะตกด้านหน้านะครับสำหรับไส้เดือนที่มันกินหมด มันก็จะตกด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ มันกินหมดแล้วมันก็จะกลายเป็นขี้ไส้เดือนนะครับ ก็จะกลายเป็นขี้ไส้เดือน ตรงนี้นะครับ จะแยกชัดเจน
นี่ก็คือมูลไส้เดือนนะคะ ที่ผ่านกรรมวิธีตั้งแต่แรกก็คือเป็นมูลขี้วัวนะคะ จนมาเป็นมูลไส้เดือนตอนนี้นะคะ กรรมวิธีของเราก็คือตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะคะ เป็นออร์แกนิกทั้งหมดเลยค่ะ ใช่ไหมคะคุณลุง
ครับใช่ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงล่ามากๆเลยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลในการทำมูลไส้เดือนของเราวันนี้นะคะ
ครับยินดีครับ
ประโยชน์ของปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ จะมีธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช อุดมไปด้วยจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ ช่วยทำให้พืชเจริญเติบโตเร็ว ทนต่อโรคและแมลง มีฮิวมัสที่ช่วยกักเก็บอาหาร และโครงสร้างดินทำให้ดินร่วนซุย เร่งราก เร่งดอก บำรุงต้น ผล และใบ เหมาะสำหรับพืชทุกชนิดเลยค่ะ ส่วนใครที่สนใจมูลไส้เดือนออร์แกนิกของร้านทีน้ำมะนายนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Facebook Line @IG ได้เลยนะคะ และร้านทีน้ำมะนายยังมีสินค้าต้นไม้และสินค้าการเกษตรอีกมากมายเลยนะคะ สามารถไปติดตามได้ค่ะ และครั้งหน้าทิพย์จะพาทุกคนไปดูสินค้าอะไร สามารถติดตามชมได้เลยค่ะ และวันนี้ทิพย์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ